ค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านของวรดาทุกคนนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ วันนี้วันอาทิตย์วรดาใส่เสื้อสีขาวพร้อมกับกางเกงผ้าครามนะคะ ใส่สบายนะคะ วันนี้วรดาก็มาพบกับพ่อแม่พี่น้องเหมือนเดิมนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องเข้ามาดูได้มาเลือกสินค้าถูกใจสวยๆงามๆนะคะ หากท่านดูแล้วท่านต้องการก็ให้ add ไลน์จากเบอร์โทรนะคะ 08098 นะคะ จากเบอร์โทรลอยมาด้านบนนะคะ 0985142596 นะคะ เป็นเบอร์ใหม่ของวรดา หากท่านใดที่มีไลน์แล้วก็ไม่ต้อง add นะคะถ้าท่านใดลูกค้าใหม่ก็ add ไลน์นะคะ หรือท่าน add ไม่เป็นก็โทรหาวรดานะคะวรดาจะ add ไลน์ให้นะคะ วันนี้เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาเราจะมาจัดสรรสินค้าดีๆงามๆในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ วันปีใหม่ของคนไทยนะคะ จะมายกเป็นผ้าซิ่นดักแด้นะคะเป็นผ้าซิ่นดักแด้ราคาผืนละ800แต่เราไม่ขายเราขายเพียง600 บาทนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านพิเศษเลยนะคะ เพื่อให้ท่านไปฝากไว้ต้อนพ่อแม่พี่น้องนะคะ หรือไปเป็นของไหว้ของฝากได้นะคะ นี่ขอยกเลยนะคะ number 1นะคะ เป็นผ้าดักแด้สวยงามนะคะ สวยงามผ้าดักแด้ก็เหมือนกับผ้าไหมนะคะ สีสันคล้ายๆกันเนื้องามเหมือนกันนะคะ ใส่สบายผืนนี้นะคะ เป็นลายต้นสนสวยงามมาใหม่วันนี้นะคะ สินค้างามตรงหน้าปกนะคะ number 1เราขายเพียง600หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจแคปมาเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายตรงหน้าปกทุกผืนนะคะ พี่น้องพ่อแม่พี่น้องคะหากท่านใดต้องการแคปมาเลยนะคะ600 บาทเท่านั้น สินค้าเรามีจริงพร้อมขายนะคะ600 บาทผ้าดักแด้งามมากนะคะ อันนี้วรดาขอยกเป็น number 1นะคะพ่อแม่พี่น้องคะหากท่านต้องการแคปมาเลยนะคะ number 1ค่ะ600 บาทนะคะ600 บาทจ้า สินค้าสวยตัวจริงก็ยิ่งงามนะคะ เงามากนะคะ ต่อมาเป็นผืนที่2นะคะผืนที่2นี่ก็สวยนะคะ อันนี้เป็นแดงนะคะ แดงเลือดนกงามมากนะคะ สวยนะคะ สวยจริงพร้อมขายนะคะ อันนี้เราก็นำเสนอท่านเพียง600 บาทนะคะ ดูสีดูสันงามมากนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยเพียง600 บาท ขอยกเป็น number 2นะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจแคปมาเลยนะคะ number 2นะคะ600 บาท สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านต้องการซื้อไปฝากไปต้อนหรือเป็นของไหว้ได้นะคะ เพียง600 บาทเท่านั้น ขนาด1คูณ2เมตรนะคะ กว้าง1เมตร ยาว2เมตรนะคะ ต่อมาอันนี้ก็สวยสุดซึ้งเหมือนกันนะคะ มีผืนเดียวนะคะ แต่ละลายมีผืนเดียวนะคะ ที่วรดายกขึ้นนะคะ วันนี้สินค้าเรางามมากนะคะ สินค้าเราสวยทุกผืนเลยนะคะ สินค้างามแท้แน่นอนนะคะ ท่านดูดีๆนะคะนี่ค่ะ อันนี้ number 3นะคะ600 บาทเหมือนกันนะคะ จากราคาผืนละ800เราไม่ขายเราขายเพียง600 บาทช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ ปีใหม่ของคนไทยเรานะคะ number 3 number 3นะคะวรดายกให้ท่านเลยนะคะ number 3เพียง600 บาทนะคะ หากท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์มาได้นะคะ งามแท้แน่นอน วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยในราคาพิเศษนะคะ600 บาท number 3นะคะ วันนี้สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะหากท่านต้องการแคปมาเลยนะคะ600 บาท ต่อมาเป็นผืนที่4นะคะ number 4นะคะอันนี้เราก็จัดสรรให้ท่านเหมือนเดิมนะคะ number 4 600 บาทเช่นกันนะคะขนาดกว้างเหมือนกันนะคะ1คูณ2 เมตรนะคะสวยงามทุกลายนะคะตัวจริงยิ่งสวยนะคะเนื้องามมากนะคะวันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะเพียง600 บาทหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจรีบแคปมาเลยนะคะสินค้าเรามีจำนวนจำกัดนะคะยิ่งเทศกาลสงกรานต์และแม่กี่ทอหยุดแล้วนะคะหยุดทำงานแล้วนะคะท่านจะไม่ได้สินค้าสวยๆงามๆไปฝากไปต้อนนะคะเพียง600 บาทนะคะซื้อฝากนะคะโอเคนะคะลายนี้ก็สวยสุดซึ้งลายแปลกนะคะลายนี้ทำเป็นลายบันไดสวรรค์แต่เป็นลายเล็กนะคะลายเล็กนะคะขอให้ท่านดูดีๆนะคะสวยงามแท้แน่นอนนะคะวันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะเพียง600 บาทสวยจริงๆนะคะลายงามทุกผืนทุกอันลายงามแท้แน่นอนนะคะขอให้ท่านดูขอให้ท่านแคปเลยนะคะ600 บาทจากผืนละ800เราไม่ขายขายเพียง600 บาทนะคะ number 5จ้า สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสวยแท้แน่นอนเลยนะคะ ต่อมาอีกแล้วนะคะอันนี้เป็น number 6นะคะ number 6นี่ก็สวยนะคะรอบที่แล้วก็เคยมานะคะแต่วรดาก็เอามาลดหลั่นให้ท่านอีกเหมือนเดิมนะคะเพียง600 บาทนะคะสวยจริงๆนะคะผ้าแต่ละผืนสวยไม่มีตำหนินะคะงามมากนะคะเพียง600 บาทนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายตรงหน้าปกนะคะอันนี้ number 6นะคะจาก8ไม่ขายขาย6นะคะ600 บาทถ้วนนะคะกติกาเหมือนเดิมเราส่งสินค้าโอ้ยไม่ใช่ค่ะกติกาเหมือนเดิมโอนก่อนนะคะโอนก่อนส่งสินค้านะคะแล้วค่าส่งก็เหมือนเดิม50 บาทต่อรอบนะคะเราเหมาจ่ายไปเลยนะคะแต่เราก็มีบางครั้งที่เราไม่พอแต่ไม่เป็นไรเราจะออกช่วยกันนะคะเพียง50 บาทต่อหนึ่งรอบนะคะ อันนี้ก็คือ number 6 600 บาทนะคะ ต่อมานี้อันนี้สวยสุดซึ้งจริงๆนะคะอันนี้เป็นผ้าสีตะกอนะคะปกติตัวนี้ขายไม่ได้นะคะ600แต่วันนี้วรดาอยากพิเศษให้พ่อแม่พี่น้องอันนี้มี2ผืนนะคะขนาดกว้าง1 เมตรยาว4 เมตรอันนี้เป็นผ้าลายทั้งหมดนะคะแต่วรดาก็มาจัดโปรให้เพียง 1,200 คือ2ผืนถ้าท่านเอาผืนเดียวก็ได้นะคะ600 บาทค่ะท่านใดสนใจ2ผืนก็บอกมาถ้าไม่เอา2ผืนก็วรดาตัดให้นะคะ number 7ผืนละ600 บาทในนี้2ผืนนะคะเป็น 1,200 นะคะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจรีบแคปมาเลยนะคะสินค้าเราพร้อมขายจ้า นำมาเพิ่มเติมอีกนะคะอันนี้ก็สวยนะคะเป็นเขียวนะคะเป็นเขียวทหารนะคะงามมากนะคะอันนี้1คูณ2 เมตรนะคะแต่ในนี้มี2ผืนนะคะ1คูณ2 เมตรในนี้มี2ผืนผืนละ600หากท่านเอา2ผืนก็ 1,200 นะคะท่านรับไปเลยนะคะสินค้าของเราโอเคนะคะ Number 9นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ number 9อันนี้มีอยู่2ผืนนะคะ1คูณ2เมตรนะคะ แต่ในนี้2ผืนนะคะ1,200หากท่านอยากได้ผืนเดียวก็ตัดขายนะคะ ท่านเอา2ผืนก็ตัดเป็นชุดได้เลยนะคะ1,200นะคะ นี่เป็นสีเทานะคะ เป็นสีเทาดูเชิงดูลายนะคะ เป็นลายหมี่โบราณเป็นผ้าดักแด้นะคะ เราขายให้พ่อแม่พิเศษในราคามิตรภาพเช่นกันนะคะ เพียง600 บาทนะคะ number 10นะคะหากท่านใดสนใจผืนนี้ก็เอาไปเลยนะคะ สวยเป็นสีเทานะคะ งามมากนะคะ เทาสวยจริงๆนะคะ เพียง600 บาทนะคะ สวยแท้แน่นอนสินค้าของเราโอเคทุกผืนนะคะ รอบที่แล้วเคยมานะคะวรดาขายไปแล้วนะคะ รอบนี้เราก็เพิ่มเติมมาอีกนะคะ สินค้าอันไหนที่ยังขายได้เราก็สั่งทอมาอีกนะคะ สวยค่ะ อันนี้งามมากนะคะ อันนี้ก็ขายเช่นกันนะคะ เพียง600 บาทนะคะ อันนี้ number 11เป็นลาย S นะคะ สวยลายครึ่งท่อนนี่งามมากนะคะ ลายครึ่งท่อนสวยนะคะ เพียง600 บาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจแคปเลยนะคะ งามจริงๆ number 11นะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ เพียง600 บาทเท่านั้นจ้า ต่อมาอันนี้เป็น number 12นะคะ12นี้เป็นสีน้ำตาลนะคะ แต่น้ำตาลไม่เข้มนะคะ ตัวนี้เป็นน้ำตาลมุกนะคะ สวยนะคะ ท่านดูดีๆนะคะ น้ำตาลมุกนะคะ สวยงามนะคะ แล้วก็จัดให้ท่านเพียง600 บาทเช่นกันนะคะ อันนี้ number 12นะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจแคปมาเลยนะคะ number 12น้ำตาลมุกงามนะคะ เงางามนะคะ600 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ หากท่านต้องการเอาไปตัดผ้าถุงหรือเอาไปตัดเป็นเสื้อคลุมก็ได้นะคะ ต่อมาอีก number 13คือตัวนี้นะคะ number 13อันนี้ก็สวยนะคะ อันนี้สีกลีบกุหลาบงามมากนะคะ สีกลีบกุหลาบสวยค่ะ สีกลีบกุหลาบนี่ก็โอเคเลยนะคะ สินค้าของเราตรงหน้าปกนะคะ สวยนะคะ สีกลีบกุหลาบลายบันไดสวรรค์นะคะวรดาก็ยกให้พ่อแม่พี่น้องเช่นเคยนะคะ เพียง600 บาทเท่านั้นนะคะ สินค้าของเราขายจริงมีจริงพร้อมขายนะคะ เพียง600 บาทนะคะ number 13สวยค่ะ ขนาด1คูณ2เมตรผ้าดักแด้เนื้อละ ลายดอกอินทนิลงามมากนะคะ ลายดอกอินทนิลสวยนะคะ สวยทุกผืนสวยทุกนี้นะคะ เพียง600 บาทเท่านั้น สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย เรายกให้ท่านเลยนะคะ number 14นะคะ ตัวนี้เพียง600 บาท หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจแกะเลยนะคะ number 14นะคะ600 บาทเป็นผ้าดักแด้นะคะ สินค้าเราโอเคผ้า1คูณ2เมตรนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจ รีบแคปรีบ add ไลน์เข้ามาเลยนะคะ เอาไปตัดไปต้อนไปฝาก เป็นของฝากของต้อนในช่วงเทศกาลได้นะคะ ท่านใดที่สนใจก็แคปเข้ามาเลือกดูเลยนะคะ เลือกเอาเลยมีแต่พื้นสวยๆทางนั้นนะคะ ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตาขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่อุดหนุนนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ